สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมตัวรถ Isuzu Cab 4 ประตูนะครับผมคันนี้เป็นรถตัวเตี้ยนะย้ำว่าคันนี้เป็นรถตัวเตี้ยนะครับ เข้ามานะครับจัดล้อสายลุยออฟโรดนะครับผมเป็นแนวสายลุยออฟโรดนะแต่เป็นตัวเตี้ยนะ ใส่เป็นล้อนะครับซีอูดคอบบ้าลายระฆังนะครับรหัส Z03 นะครับเป็นลายระฆังนะครับรัดด้วยยาง Hankook AT2 นะครับผม Dynapro AT2 คันนี้ที่เราเห็นคันนี้เดิมโรงงานไม่ยกไม่โหลดไม่อะไรทั้งนั้นนะครับเดิมแบบสนิทโรงงานนะครับแต่ผมจัดเซตตัวล้อเนี่ย ที่ค่อนข้างจะถนัดนะครับกับรถตัวเตี้ยเนี่ยให้เลยนะครับเป็นสเต็ป สายลุยตัวเตี้ยนะครับซึ่งตอนนี้ผมคุยกับลูกค้าแล้วบอกว่าให้ลูกค้านะครับไปใส่โป่งเพิ่มนะครับ ไปใส่โป่งตัว6นิ้วเพิ่มนะครับเป็นสีตรงรุ่นรถได้เลยนะครับมันจะพอดีเป๊ะมันจะดูไม่ล้นเลยนะครับที่เราเห็นด้านหน้าจะล้นออกมาประมาณนะครับ จากสายตาผมต้องมี2นิ้ว ขั้นต่ำคือ2นิ้วนะครับเนี่ย ขั้นต่ำ2นิ้วนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับด้านหลังจะเป็นความสูงเดิมโรงงานนะครับกับยาง2470 16นะครับลองดู ตอนนี้อยู่ประมาณ8นิ้ว7 8 8นิ้วมือนะครับ ย้ำว่านิ้วมือนะครับถ้านิ้วไม้บรรทัดผมไม่แน่ใจแต่ถ้านิ้วมือมันง่ายนะครับมันง่ายต่อการแบบ ไม่ต้องไปหาไม้บรรทัดอะเผื่อลูกค้าแบบไม่สะดวกนะครับลองวัดกับรถตัวเองได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็ความสูงเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ลองเทสเลี้ยวทั้งหมดนะครับทั้งหน้าและหลังก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองดู5นิ้ว เป๊ะๆเท่ากับว่าด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยน่าจะต่างกันอยู่ประมาณเกือบ2นิ้วนะครับความสูงนะ หมายความว่าคันนี้สามารถไปยกได้อีกประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้วจะได้เท่าเทียบกับความสูงด้านหลังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมายกที่ร้านผมนะครับเป็นยกแบบชุดคิดง่ายๆเลยนะครับใส่ตัวรองหัวโช้คเข้าไปข้างในนะครับ รถก็จะยกขึ้นมา step หนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็เมื่อกี้ทำการ test เลี้ยวนะครับ มีรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมันจะไม่ติดนะครับ ด้านหลังก็เลี้ยวสุดไม่ติดนะครับ เอ้ยนี่นะครับก็ยังไม่ติดนะครับ คือถ้าติดมันก็ติดแบบบางๆนะครับไม่ได้ติดแบบอะไรโหดร้ายนะครับ ถามว่ามีปาดซุ้มไหมไม่ต้องปาดก็ไม่ติดนะครับไม่ต้องปาดก็ไม่ติดนะครับสเต็ปนี้นะครับ กับล้อกว้าง8 off 0นะ ในส่วนของด้านหน้าล้อจะล้นประมาณนี้นะครับ ผมว่าต้องมี 2-3 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ล้นกว่าด้านหน้าด้านหลังนะด้านหน้าเหมือนจะล้นกว่าด้านหลังนะครับนิดนึง โดนสเต็ปประมาณนี้นะครับต้องไปใส่ชุดโป่งนะครับถ้าเกิดไม่ใส่ชุดโป่งมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหม แต่ถ้าชอบสไตล์ล้นๆแบบนี้ก็จัดได้เลยขับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ล้อยางชุดนี้นะครับจบอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ สามารถเอาล้อตี turn ได้นะครับแล้วก็ต้องดูว่ารถลูกค้านะครับใส่เป็นล้อตัวไหนอยู่ก็สามารถตี turn ได้ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวล้อใกล้ๆดีกว่าไป ตัวล้อจะเป็นล้อลายระฆังสีดำด้านนะครับตัวนี้เป็นงาน ซีอูดคอบบ้านะครับ by Lenso นะเป็นลายระฆังคือตรงนี้เป็นรูประฆังนะครับ นี่ซีอูดตัวนี้ปั๊ม CNC นะครับเป็นกึ่ง CNC นะครับ มีมิติออฟยกด้วยนะครับออฟแบบลึกๆดูนะครับนี่สเต็ปลึกๆยกๆนิดหน่อยนะครับ จะลึกอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับเป็นสี ดำแบบเหลือบๆเงานะครับไม่ดำด้านเกินไม่ดิบเกินนะครับมีความเหลือบเงานิดๆนะครับ แล้วด้วยยาง Dynapro นะครับ Hankook นี่นะครับ Hankook นะครับ เป็นรุ่น Dynapro AT2 นะครับ เบอร์ยางนะครับเป็น24 70 16นะครับ24 70 16นะครับ ดอกยางตัวนี้นะครับ อย่างสวย เป็นการออกแบบของเขาเองโดยเฉพาะเลยนะครับกับตัว Hankook นะครับ เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้าง นิ่มแล้วก็เงียบอยู่นะครับไม่ดังมากนะครับ มีตัวตะกุยนะครับด้านข้างนะครับสบายๆนะครับดอกหนาอยู่นะ ยางเปล่าตัวอยู่ประมาณ 13,000 ได้นะครับถ้ายางเปล่า แล้วยางชุดนี้อยู่ 26,000 บาทนะครับสเต็ปนี้เลยนะครับที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยจบเลยราคานี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับตัวล้อยาง โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งสายตัวเตี้ยออฟโรดนะครับ บอกเลยว่าตัวจริงสวยมากนะครับถ้าแสงมาดูมืดก็ขออภัยนะครับก็ ลองดูไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับกับตัวเตี้ยสายลุยออฟโรดนะครับล้อล้นแน่นอนนะครับถ้าไม่ใส่โป่งนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ ไม่มีโป่งมาให้ตั้งแต่แรกนะครับ นี่ โอเคฝากร้านไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้สเต็ปแบบนี้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือ094นะครับ540 9999 สวัสดีครับ